สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน วันนี้เราอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำการ รีวิว คุโรสุจิเนมนะครับ เออคุโรสุจิเนมเวอร์ชั่นตู้พันปีนี่ครับที่ผมเปิดได้ไปในคลิปที่แล้วในการเปิดกาชา อ่า ที่ผมเกลือไปเนี่ย <laughs> ผมจะมารีวิวเธอว่าเธอนั้นเก่งยังไง เออ ทำไมถึงผมบอกว่าเธอนั้นดูดีที่สุดในตู้เออ ก็เดี๋ยวมาให้รับชมกันคุโรสุจิเนมนี้ตอนนี้ของผมยังไม่ full ครับ ของผมมีประมาณนี้ ซึ่ง ผมอยากได้เป็นพลังกดดันวิญญาณครับ พวกบวกบวก เอส พี นะครับ ผมอยากได้เป็นบวก เอส พี เนี่ยสามสิบทุกอัน แต่ มันไม่มาให้ผมสักที ซึ่งผมก็รีออฟหาเยอะละ แล้วก็ลิงก์น้ำหอมผมไม่ full ผมเลยไม่ได้ใส่ตรงสีนะครับ ผมไม่มีลิงก์น้ำหอมสักอันเลย ผมเอาไปอัพอิจิโกะกับฮิรันโกะหมดไปแล้ว ซึ่งผมก็ขี้เกียจลงน้ำหอมมันเนี่ยเดี๋ยวต้องรอมีอารมณ์ลงก่อน เพราะตอนนี้มันรู้สึกแบบ ลงมาเยอะอะอิจิโกะกับไอฮิรันโกะกว่าจะ max นี่ก็ใช้เวลาเยอะมากๆในการลง เออ ผมก็เลย ยังไม่ลงเนม ยังไม่ได้ทำให้เธอ ซึ่งถามว่าไม่มีน้ำหอม เขาเก่งไหม มันเก่งอยู่แล้วครับตัวพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องน้ำหอม full ก็ผ่านดันปกติได้ แทบทุกดัน ทุกดันเลยดีกว่า อ่ะ ที่ลงไม่ได้ก็แค่ลงดันคัมภีร์ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่ง ซึ่งปลด ตรงไอ้คัมภีร์เนี่ย เอาเป็น เอส พี นะครับ เพราะเธอเป็นสาย เอส พี อยู่แล้ว อ่า ability ของเขานะครับ เรามาทบทวนก่อน เขามีตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มีเพิ่มท่าแรงครับ ก็คือท่า skill เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายของเธอจะแรงเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไอ้นี่ก็โหดนะ สองอันเนี้ยโหดมากเลย เหมาะกับเขามาก แล้วก็ มี ไอ้นี่คือมันรวมนะครับ ไอ้ลด ไอ้ลด skill cooldown เนี่ย มันรวมของผม ของเนมเนี่ย ของเนม เอ็น สิบสอง แล้วก็เทสะซันเงสึ อุคิเทเกะ แล้วก็บารากัน อ่า มันจะเอามารวมให้เลยในทีเดียว แล้วเขาจะไม่ติดสถานะแช่แข็ง แล้วก็เพิ่มขอบเขตการโจมตีด้วย แล้วก็เพิ่มขอบเขตการใช้ skill ด้วย อ่า คือ skill กว้างขึ้น ตีกว้างขึ้น แล้วก็เพิ่ม hit skill อีก เก้าพริบตาได้สามรอบ อ่า แล้วที่เหลือก็คือที่ผมเพิ่มไปในเมื่อกี้ สิ่งที่ผมเพิ่มก็คือไอ้พวกนี้ ว่าของเรา เราสามารถดูได้ว่าของเราที่เราใส่ไปอ่ะ มันบวกอะไรกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง มาดูได้ในตรงนี้ อืม ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าจะเก่งขนาดไหน ซึ่งที่ผมจะลงดันที่ผมลงดันไม่ไม่โหดนะ ผมลงแค่ ดันจุติโทเซน ซึ่งพอดีผมหาโทเซนพอดีเลย เออ ผมเลยเอามาลง ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูวิธีเล่นโดยประมาณของเขา เพื่อนผมจะไม่ใช้ละกัน อืม ตัวนี้เวลาลงดันโคออปกับเพื่อนเนี่ย ลงน้ำหอมกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ย อ่า ตัวนี้มันจะ anti ดีมากเลย ตัวนี้ anti ช่วยเพื่อนได้ ช่วยทั้งทีมเลย เดี๋ยวมาดู skill ก่อน skill หนึ่งจะเป็นการพุ่งแบบนี้ครับ ส่วน skill สองนั้นไกลมากเลยครับ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ อ่า ต่อยทะลุ อ่า ไม่โดนตัวนี้ สงสัยมันไม่อยู่ในมุม คือท่าสองเขาเนี่ย ไกลมาก ไกลแบบไกลโคตรๆอ่ะ แต่ข้อเสียของท่าสองเขาคือ เขาไม่กว้าง อ่า เห็นนะ มันไกล แล้วมันโดนเต็มที่เลยนะ มันไม่ใช่ว่าแบบโดนนิดเดียวนะ มันแต่มันโดนเต็มที่เลย ส่วนท่าสามของเขาเนี่ย มันจะทางจอ นี่เดี๋ยวดูท่าสอง เดี๋ยวผมหันหัวมัน ไอ้นี้ผมใช้ในคอมนะ ผมเลยเล่นไม่ค่อยถนัด เห็นไหมไกลมากเลยท่าสองเขา ไอ้นี้ผมใช้โปรแกรม BlueStacks เล่นนะครับ มันจะบางทีผมจะปล่อย skill ผิดด้าน เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด ผมตั้งปุ่ม ไม่ถนัดเลย อืม ผมไม่ค่อยถนัดเล่นในนี้ เดี๋ยวดูท่าสองของเขาว่าจะไกลขนาดไหน เห็นไหมตายสี่ตัวเลย มันไกลมาก นี่ถ้าเกิดของ full คือก็ต่อยทีหายเป็นแถบครับ ไอ้พวกมาชั้นเดียวเนี่ย ไอ้นี้ของผมยังไม่ full มากเท่าไหร่ มันเลยไม่ได้อะไรขนาดนั้น นี่เห็นไหมว่าท่าเขาไกลสุดๆ ซึ่งตัวนี้ ผมว่ามีประโยชน์ไหม ผมว่ามันมีประโยชน์มากนะตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นสีแดงที่ คิวฮอลโลอยู่ระดับ S เลยครับ อยู่ระดับสุดๆไปเลย ซึ่ง ulti ของเขาที่ผมบอกตายแล้วเกิดใหม่ มันจะเป็นแบบนี้ เออ เดี๋ยวให้เขากระทืบผมเล่นสักนิดนึง อ้าวแล้วทำไมไม่โดนผมเนี่ย <laughs> เออ เห็นไหมครับ ซึ่งไอ้เกิดใหม่เนี่ย มันได้ทั้งทีมนะ ไม่ใช่แค่ตัวผมตัวเดียว นี่คือไม้ตายของเธอนะครับ อืม ซึ่งไม้ตายของเขาเนี่ย ไอสถานะตายแล้วเกิดใหม่ ไม่ใช่ติดแค่เขาคนเดียวนะ เพื่อนร่วมทีมเราเมื่อกี้ สามตัวตรงเนี้ยก็ติด ติดหมดเลยทุกคน ตายแล้วเกิดใหม่ได้หมด อ่า เวลาลงดันออนไลน์กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนทุกคนก็จะได้สถานะหมดกันหมดเลยทุกคน ก็คือไม่ต้องกลัวตาย มันตายแล้วมันเกิดมาใหม่ เออ นี่ก็ ประมาณนี้ครับคุโรสุจิเนม อยู่ระดับ บนๆของสีแดงที่เอาไว้ฆ่าฮอนโล อ่าสำหรับผมว่าตัวนี้กับอิจิโกะตัวไหนโอเคกันอิจิโกะถ้ามันกว้างกว่าอิจิโกะห้าปี แต่ถ้าเน้นเร็วผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าตรงที่มันไม่ต้องชาร์จ skill เหมือนอิจิโกะ เออแต่อิจิโกะมันกว้างมันกว้างจริงแต่ผมชอบ skill สองอิจิโกะมากกว่าตัวนี้ด้วยเพราะว่ามัน มันวงกว้างมากกว่าแต่ถ้าเกิดเรื่องไกลผมว่าตัวนี้ไกลกว่าท่าสอง พอท่าสองเขาไกลมากถ้าเกิดดันไหนอย่างเช่น ดันที่เป็นด่านโซโซไอตี้อย่างเงี้ยมันจะเป็นทางยาวกดท่าสองทีเดียวหายทั้งแถบเลย ถ้าเกิดของเราแรงจริงนะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับกับคุโรสุจิเนม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันอย่าพลาดนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ